ว่า พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อชัยวัฒน์ ปฐาวโรครับ
ครับมาหรือชื่อสหายเหรอครับ
ชื่อสหายวิษณุครับ
ครับไม่ทราบว่าพวกพี่ๆเนี่ยมาจากจังหวัดอะไรบ้างครับ
ของผมมาจากอุดรครับ
มาจากอุดรใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีจังหวัดอื่นบ้างไหมครับ
มีสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น บุรีรัมย์
อืม
หลายจังหวัดครับ โคราชก็มีครับ นครราชสีมา
แล้ววันนี้พวกพี่เนี่ยออกมาปกป้อง ศาลรัฐธรรมนูญนะครับพวกพี่มีนัยยะที่จะแสดงออกอย่างไรบ้างครับ
คือหลักๆคือมาให้กำลังใจศาลครับ เพราะว่าศาลนี่คือเป็นศาลรัฐธรรมนูญคือเป็นศาลที่สูงสุดนะครับในประเทศไทยของเรา เพราะว่า ต้อง มวลชนเนี่ยประชาชนทุกคนต้องพึ่งพาอาศัยศาลนะครับ ตอนนี้ศาลถูกคุกคาม คือระยะนี้คือวันที่ 4 ที่ 5 หรือถึงวันที่ 6 นี้จะเป็นการไต่สวนระหว่างผู้ร้อง ทีนี้การไต่สวนเนี่ย พวกผมต้องการ ไม่ต้องการอยากจะให้ใครมา คล้ายๆว่า ให้ศาลเนี่ย ตัดสินไปด้วยความ ยุติธรรม โดยไม่มีใครมา เขาเรียกว่า อะไรล่ะ
ให้ใครมากดดัน
มาไม่ให้มีพวกใดมากดดันครับพวกผมคือมาให้กำลังใจ
ครับ งั้นก็แสดงว่า ทางกลุ่มผู้พัฒนาชาติไทยเนี่ยก็มีแนวคิดที่มีความ ต้องการที่อยากจะให้มีความ มั่นคงเกี่ยวกับสถาบันทาง ศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมครับ
ครับ
ไม่อยากให้มีใครผู้ใดรบกวน เพราะฉะนั้น
ครับ
จะถามต่อมาว่าแล้วคิดอย่างไรกับกลุ่มบุคคลที่คาดหวังว่าจะออกมากดดันศาลรัฐธรรมนูญครับ
คือ
มีความเห็น
แต่ก่อน ไม่แต่ก่อนเมื่อเร็วๆที่ผ่านมาเนี่ยนะ ก็มีบางคน นะครับออกมากดดันศาล อย่างคุณจตุรนต์อย่างเงี้ยครับออกมากดดันศาล คือคุณจตุรนต์นี่ก็เป็นสหายของเราเหมือนกันแต่ก่อนนะครับ
แล้วนั่นหมายความว่าวันนี้แนวคิดของผู้พัฒนาชาติไทยได้มีความ ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่ค้านศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วกลุ่มผู้พัฒนาชาติไทยคิดเห็นอย่างไรกับกลุ่มบุคคลที่กล่าวอ้างว่าเป็นกลุ่มคอมมิวนิสต์ดาวแดงเช่นกันเนี่ยที่ปกป้องออกมา ที่ออกมา คัดค้านขอศาลรัฐธรรมนูญครับ
อันนั้นเป็นคำอ้างแต่ลึกๆแล้ว อดีตพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับ เขา ปกติปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยได้ รับ ชื่อเป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว แต่ก่อนเขาจะเรียกว่าผกค.หรือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กลับใจ หลังนโยบาย 6/23 ของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ออกมา เขาเปลี่ยนชื่อเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย โดย พระเจ้าอยู่หัวออกกฎหมายนิรโทษกรรม
ครับงั้นแสดงว่าวันนี้ที่ออกมาปกป้องศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้ ทางกลุ่มผู้พัฒนาชาติไทยเนี่ยมีนัยยะอย่างไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยด้วยครับ
คือปกตินะครับแต่อดีตการ นะครับ ประชาชนคนไทยนะครับรักพระเจ้าอยู่หัวตลอด ที่พวกผม ถูก บีบบังคับนะครับเป็นการบีบบังคับไปในตัวให้ได้จำยอมออกไปอยู่ป่า ไม่ใช่เพราะพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เพราะผู้ปกครองนะครับ ผู้มีอำนาจในการปกครองบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ยัดเยียดหรือว่ากล่าวหาให้โทษให้ร้ายพวกเราอยู่บ้านไม่ได้ ต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่ป่าแล้วก็จับอาวุธขึ้นต่อสู้เราไม่ได้สู้กับพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เราสู้กับรัฐบาล เผด็จการนะครับตั้งแต่สมัยสฤษดิ์ นะครับ จนมาถึง ทุกรัฐบาลนะครับ
นั่นก็แปลว่า รัฐบาลนี้ มีความไม่ชอบธรรมเกี่ยวกับเรื่องการกดดันศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว คิดว่าจะมาปักหลักอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหนครับ
ก็จนถึงการไต่สวนเสร็จในวันที่6ครับ
ก็ตลอด3 วัน
ครับผม
ครับแล้วพวกพี่ๆเนี่ยเมื่อหาก มีความเป็นไปได้ว่าถ้ากลุ่มคนเสื้อแดงหรือกลุ่มคนที่ออกมาสนับสนุนให้ คัดค้าน ศาลรัฐธรรมนูญ ออกมาเนี่ย แนวทางของ กลุ่มผู้พัฒนาชาติไทยจะทำอย่างไรครับ
เราคือชุมนุมด้วยความแบบสันตินะครับเราไม่ขึ้นเวที เราอยู่ของเราเขาก็อยู่ของเขา คิดว่าไม่น่าจะมาอยู่ใกล้กันได้
ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิด แบบว่า เราไม่ได้ไปคิดว่าจะทำสงครามกับเขา คือตอนนี้เราแค่เพียงว่าเราแสดงออก ในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่ง
ครับ งั้นก็ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ